ผมนอนมองเพดานห้องพักคนป่วย คิดอะไรเรื่อยเปื่อย อย่างไม่รู้จะทำอะไรดีไปกว่านั้นแล้ว วันนี้นรียังไม่มา เธอบอกว่าจะแวะเข้าที่ทำงานเพื่อเอางานไปส่งให้หัวหน้าพิจารณาก่อน แต่นี่มันก็เกือบเที่ยงแล้ว ไม่รู้ว่าเธอจะไปธุระที่ไหนต่อหรือเปล่า อาจจะไปกินข้าวกับเพื่อนๆที่ทำงานก็ได้ นรีมาเฝ้าดูแลผมหลายวันแล้ว คงจะเบื่อทั้งผม และเบื่ออาหารในโรงพยาบาลเต็มที ผมเป็นคนประเภทไม่ชอบอยู่นิ่งๆ พอถูกจับมานอนมองเพดานห้องอยู่หลายวันแบบนี้ เลยทนไม่ได้ ทำอารมณ์เสียใส่พยาบาลบ้าง นรีบ้างอยู่ตลอดเวลา ประตูห้องเปิด เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล ยกถาดอาหารเข้ามาแล้วจัดการวางบนเตียงให้ หน้าตาของอาหารไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกอยากกินมันเลย ท้ายที่สุดจึงทนกินไปได้สองสามคำ ก่อนจะวางช้อน และหยิบหนังสือที่วางไว้ข้างเตียงมาอ่านต่อ ประตูห้องเปิดอีกครั้ง คราวนี้ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่คนเดิมจะมาเก็บถาดอาหาร แต่กลับเป็นนรี เธอก้าวเข้ามาพร้อมกับถุงขนม และอาหารหลายถุง มือหนึ่งหอบเอกสารมาด้วย นึกว่าจะไม่มาเสียแล้ว ผมทักอย่างยินดี รู้สึกอย่างที่พูดจริงๆ เธอยิ้มให้ผมแบบเหนื่อยๆ ก่อนจะวางทุกอย่างไว้ที่โต๊ะตัวเล็กๆ รถติด ติดมากเลย สงสัยว่าจะมีรถชนกันที่ไหนสักแห่ง หิวหรือยัง ท้ายที่สุดเธอหันมาถาม และเมื่อเห็นถาดอาหารวางอยู่บนโต๊ะ ก็แสดงสีหน้าเสียใจอย่างเห็นได้ชัด คุณทานไปแล้วเหรอคะ กินข้าวไปนิดเดียวเอง กับข้าวไม่อร่อยเลย มีอะไรให้กินอีกไหม ผมถามยิ้มยิ้ม รู้สึกว่าวันนี้นรีไม่ค่อยจะชวนผมคุยเหมือนทุกวัน เธอกินขนมที่ซื้อมาเพียงเล็กน้อย และไม่ได้กินข้าวกลางวัน หลายครั้งที่ผมเห็นเธอมองออกไปข้างนอกหน้าต่าง เหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ กระดาษร่างแบบที่อยู่ตรงหน้าว่างเปล่า ไม่มีอะไรเป็นรูปเป็นร่างเพิ่มเลยตั้งแต่บ่าย ผมเองถึงแม้จะทำเป็นเหมือนสนอกสนใจหนังสือตรงหน้าเสียหนักหนา แต่ก็อดจะลอบมองอาการถอนหายใจบ่อยๆของเธอไม่ได้ เป็นอะไรหรือเปล่านรี ในที่สุดก็อดรนทนไม่ได้ ต้องถามออกไปตรงๆ ดูวันนี้ไม่ค่อยสบายใจ มีอะไรหรือเปล่า เปล่านี่ เธอตอบ แต่ไม่ได้มองตาผม ผมคิดว่าเธอโกหก วันนี้ฉันแวะไปดูบ้านของคุณมาค่ะ มันเกือบเสร็จแล้ว เหลือเก็บงานอะไรอีกเล็กน้อยเท่านั้น เธอบอก นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฉันมาช้าค่ะ แย่จัง ถึงบ้านเสร็จ ผมคงไปดูมันตอนนี้ไม่ได้ คงต้องออกจากโรงพยาบาลก่อน ผมจะให้หนิงพาไปดูอีกที ว่าแต่ถ้ามีอะไรให้แก้ไขหลังจากนี้ ไม่รู้ว่าบริษัทรับเหมาของคุณจะว่าอะไรหรือเปล่า เพราะผมเองไม่ได้ไปดูตอนสุดท้าย ได้สิคะ ถ้าคุณ หรือคุณหนิง อยากจะให้เปลี่ยนแปลงตรงไหน ถ้าบริษัททำมาไม่ตรงตามแบบที่ตกลงไว้ตั้งแต่แรก ก็ได้ค่ะ เธอตอบผมแค่นั้นแล้วลุกขึ้น ฉันจะไปซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับบ่ายหน่อยนะคะ ยังไม่ทันที่เธอจะออกจากห้อง ประตูห้องเปิดออก ผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมตะกร้าผลไม้ เอก เฮ้ย กลับมาเมื่อไหร่วะเนี่ย ผมทักคนที่เข้ามาใหม่ ว่าไงคนป่วย ได้ข่าวว่าไหปลาร้าหักเลยเหรอ เมื่อวานโทรไปหาเจ้านุ เลยรู้ว่ามานอนไร้สมรรถภาพอยู่ที่นี่ อยากจะเอาเหล้ามาเยี่ยม แต่รอหายก่อนดีกว่า ผมหัวเราะ คนที่มาเยี่ยมผมคือเอกพัฒน์ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของผม ที่หนีไปเรียนต่อเมืองนอกเสียสองปี ผมเองเพิ่งรู้ว่าเขากลับมาเหมือนกัน ฉันไปก่อนนะคะ นรียิ้มให้กับเอกพัฒน์นิดนึง ก่อนจะเปิดประตูออกไป แหม แฟนใหม่น่ารักอย่างนี้ มิน่า เองถึงไม่มีอาการหัวใจเดาะจากคุณหนิงสักนิด ร่างของคนที่กำลังจะเปิดประตูชะงัก ผมรู้สึกได้ทันทีว่า นรีหันมามองผม เธอมีสีหน้าตกใจก่อนที่จะกลับเป็นปกติ แล้วเดินออกจากห้องไปเงียบๆ ฟงแฟนที่ไหน นั่นน่ะ น้องเจ้านุไง ผมบอก อ้าวเหรอ เจ้านุมีน้องสาวสวยอย่างนี้เลยหรือวะ นรีน่ะเหรอสวย ผมไม่เคยมองน้องสาวของเพื่อนคนนี้ว่าสวยมาก่อนเลย จริงๆแล้ว ผมไม่เห็นว่ามีใครสวยนอกจากคุณหนิงมาหลายปีแล้ว ทำไมข้าต้องหัวใจเดาะด้วยวะ ผมหันมาสนใจเรื่องที่เพื่อนพูด มันทำให้ผมแปลกใจได้ไม่น้อย เอกพัฒน์ไม่ใช่คนที่ชอบพูดจาอะไรเรื่อยเปื่อย ผมจึงไม่สามารถมองข้ามคำพูดของเขาไปได้ง่ายๆ ก็เรื่องที่แฟนเก่าเองทิ้งเองไปมีผัวฝรั่งนะสิ คนตอบตอบด้วยภาษาดั้งเดิม ที่เคยใช้เมื่อสมัยยังเมาหัวราน้ำด้วยกัน ก่อนจะหัวเราะ เพราะเห็นว่า ลองเพื่อนมีแฟนใหม่แล้วอย่างนี้ มันคงเป็นเรื่องตลกมากกว่าที่จะต้องตกใจ สำหรับผมแล้ว ผมรู้สึกเหมือนโลกจะถล่มลงตรงหน้าตั้งแต่คำว่าผัวฝรั่งของนายเอกนั่นแล้ว แต่ทั้งที่ตกใจ ผมก็ต้องทำสีหน้าให้เรียบเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หนิงคงเหงาน่ะ เห็นพักหลังๆบ่นว่าเองไม่ติดต่อไปเลยนี่หว่า ข้าไปเยี่ยม เจอเขาอยู่กับแฟนใหม่ที่เป็นเจ้านายฝรั่งแล้ว รู้สึกว่าจะกลับมาด้วยกัน เคยเจอกันหรือยัง ผมส่ายหน้า ค่อยๆเข้าใจอะไรมาทีละน้อย หมายความว่าสองเดือนที่กลับมานี่ หนิงมีผู้ชายอีกคนตามมาด้วย และอาจจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ทำให้เธอไม่ค่อยจะมีเวลามาหาผม ขนาดเจ็บจนเข้าโรงพยาบาลอย่างนี้ เธอยังบอกว่างานยุ่ง ไม่เคยโผล่หน้ามาเยี่ยมผมแม้แต่ครั้งเดียว หมายความว่า เธอปล่อยให้ผมเป็นไอ้งั่ง ที่ตกแต่งบ้านใหม่เพื่อจะเป็นเรือนหอ โดยที่ตัวเองไม่มีวันจะมาเป็นเจ้าสาวของผมได้งั้นหรอ เหตุการณ์หลังจากนั้นเหมือนผมฝันไป ไม่รู้ว่าผมคุยกับเพื่อนต่อได้อย่างไร คุยเรื่องอะไรบ้าง ในหัวของผมมีแต่เรื่องที่หนิงมีคนใหม่อยู่เต็มไปหมด มันอาจจะเป็นเพราะผมไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อน ไม่คิดว่ามันจะมีวันเกิดขึ้น มันจึงทำให้ผมช็อก แต่แทนที่จะเป็นการช็อกแบบโวยวาย ผมกลับรู้สึกชาและเฉย เอกพัฒน์กลับไปหลังจากที่คุยกับผมสักสิบห้านาที เขาบอกว่าจะกลับมาเยี่ยมอีก แต่ผมบอกว่าคงไม่ต้องแล้ว เพราะหมอจะให้ออกจากโรงพยาบาลอีกไม่กี่วัน ไว้หายแล้วไปกินเหล้ากันดีกว่า ผมบอก ฝืนใจทำหน้าตาให้ดูปกติที่สุด นรียังไม่กลับมาจากซื้อหนังสือพิมพ์ ผมจึงหยิบโทรศัพท์มือถือ โทรเข้ามือถือของคนที่ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นอดีตคนรักของผมเสียแล้ว หนิงเป็นคนรับสาย สองหรอคะ เป็นไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง พรุ่งนี้หนิงตั้งใจว่าจะเข้าไปกรุงเทพ จะไปเยี่ยมค่ะ ตอนนี้เคลียร์งานเรียบร้อยแล้ว ครับ ผมพูดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรดี นุภาพเดินทางกลับจากไปพักผ่อนต่างจังหวัดเร็วกว่าที่วางแผนไว้ เขากลับมาทันช่วยผมขนของออกจากโรงพยาบาลกลับบ้าน แทนที่จะขนไปที่คอนโด เขากลับบังคับให้ผมไปพักที่บ้านของตัวเอง โดยอ้างว่า อย่างน้อยที่นั่นยังมีแม่บ้านคอยดูแล ระหว่างที่ผมยังไม่สามารถทำงานได้ ไม่ได้เป็นง่อยนะโว้ย แค่ไหปลาร้าหัก อย่างอื่นทำได้ มือขวายังมี เดินก็ยังเดินได้ ผมโวยวาย พยายามที่จะไม่รบกวนเพื่อนคนนี้ให้มากนัก แค่เขาบังคับให้น้องสาวมาดูแลผม สามสี่ วันนั่น ก็ถือว่ามากพอแล้ว หัดรับความช่วยเหลือจากคนอื่นเสียบ้างเถอะคี นุภาพดุผม เหมือนกับผมเป็นน้องของมันอีกคน ฉันถือว่านายเป็นคนในครอบครัวฉันนะ ประโยคง่ายๆของนุภาพทำให้ผมอึ้ง กี่ปีแล้วนะ ที่ผมไม่รู้จักกับคำนี้ คำว่าครอบครัว ชีวิตผมระหกระเหิน และพึ่งพาตนเองมานานเต็มที นุภาพตบไหล่ผม นรีบอกว่านายมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจอยู่ด้วยไม่ใช่หรอ อ๋อ แสดงว่าน้องสาวนายนุ คงรายงานเรื่องผมกับคุณหนิงเรียบร้อยไปแล้ว ผมรู้สึกโกรธนรีนิดๆ มันเรื่องอะไรของเธอ ที่เที่ยวเอาเรื่องส่วนตัวของผมไปบอกใครต่อใคร ผมไม่ต้องการความสงสารความเห็นใจจากใครหรอกนะ ที่สำคัญ โปรเจกต์ที่เองทำไว้น่ะ ข้าเอามาทำต่อ ถ้าเองอยู่บ้านข้า มีอะไรสงสัยจะได้ถามไง ประโยคสุดท้ายของนุภาพ ทำให้ผมยอมรับที่จะมาพักอยู่บ้านของเขา จริงๆแล้ว ผมเคยมาค้างบ้านของนุภาพบ่อย เสียจนรู้สึกคุ้นเคย ตอนเช้าป้าเนียม แม่บ้านจะทำอาหารอร่อยๆ มาเสิร์ฟให้ถึงเตียง บ่ายๆ แกมักมีขนม มีกาแฟ หรือไม่ก็ผลไม้มาให้ แต่มันไม่ได้ช่วยให้ผมเจริญอาหารสักเท่าไหร่ ผมกินน้อย และพูดน้อยลงทุกวัน นุภาพมองผมด้วยอาการเป็นห่วง แต่เขาไม่รู้จะทำอะไรไปดีกว่าโยนเรื่องงานมาให้ผม อยู่บ้านนุภาพ ผมทำงานทุกวันด้วยเครื่องโน้ตบุ๊กที่นรีเอามาให้ตั้งแต่ครั้งนั้น ผมพยายามที่จะไม่คิดฟุ้งซ่านเรื่องของคุณหนิง แต่มันไม่เคยสำเร็จ คำพูดที่ได้ยินจากคุณหนิงทางโทรศัพท์ ยังติดอยู่ในหัวของผมตลอดเวลา หนิงเสียใจค่ะสอง หนิงพยายามจะบอกคุณแล้ว แต่ยังหาโอกาสบอกไม่ได้ กลัวคุณจะผิดหวัง หนิงเลย ผมจะทำงานมากมายนี่ไปทำไมกัน ผมบอกกับตัวเอง แล้วก็ปิดโน้ตบุ๊ก ผมไม่ต้องแต่งงานแล้วนี่ ผมไม่ต้องเตรียมตัวเพื่อจะรับผิดชอบชีวิตอีกชีวิตหนึ่งแล้ว ให้ตายเถอะ ผมใช้มือข้างที่ยังดีอยู่ ฟาดลงไปบนหมอนอย่างที่ไม่รู้จะทำอะไรดีไปกว่านั้น ดูคุณป่วยหนักกว่าตอนอยู่โรงพยาบาลอีกนะ เสียงดังขึ้นข้างหลังผม นรีนั่นเอง ผมไม่ได้เจอเธอเลย นับแต่กลับจากโรงพยาบาล ผมคิดว่าเธอพยายามหลบหน้าผม ไม่เกี่ยวกับคุณนี่ ผมรวนเธอเข้าให้ มีธุระอะไรหรือเปล่า นรียักไหล่ ฉันแวะมาเยี่ยมหลาน ถ้างั้นก็ออกไป ผมอยากอยู่คนเดียว ผมตัดบท ตอนนี้ไม่อยู่ในอารมณ์จะพูดจาดีๆกับใครทั้งนั้น ได้ยินป้าเนียมบอกว่าคุณยังไม่หายคุ้มดีคุ้มร้าย ฉันเลยแวะมาดูอาการของคุณเสียหน่อย นรีนั่งลงที่เก้าอี้ตัวหนึ่งที่อยู่ในห้อง ท่าทางไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับคำพูดร้ายๆของผม ถามจริงๆเถอะคุณคีตา คุณหนิงเขามีค่ามากพอที่คุณจะมาเสียใจให้กับเขาขนาดนี้เลยเหรอคะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคุณ ผมตอบเสียงห้วน คุณคีตาที่ฉันเคยรู้จัก เขาเป็นคนเข้มแข็ง ปากร้ายแต่ใจดี เขาบอกฉันว่าเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่อายุสิบแปด โดยไม่ต้องพึ่งใคร แต่ดูคุณตอนนี้สิ แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอไม่ได้มีค่าให้ต้องนึกถึงสักนิด คุณก็ทำเหมือนจะทิ้งทุกอย่างที่ทำมาตั้งแต่อายุสิบแปด นี่มันอะไรกันคะ เรื่องของผม ผมตะโกนเสียงดัง ใช่แล้วมันเรื่องของคุณ นรีลุกขึ้น ฉันเองที่ยุ่งวุ่นวายไปเอง เอาเถอะค่ะ เชิญคุณคร่ำครวญเศร้าโศกอยู่กับความรักอันไม่สมหวังของตัวเองต่อไปเถอะค่ะ ถ้าให้ดี ขายเรือนหอที่อุตส่าห์ตกแต่งจนเรียบร้อยนั่นด้วยดีไหมคะ จะได้ไม่ต้องคิดถึงความหลังอีก ฉันจะติดต่อขายให้ นรี นรีลุกขึ้น ผู้ชายขี้ขลาด ผู้ชายอ่อนแอ เธอตะโกนใส่หน้าผม แล้วเปิดประตูเดินออกจากห้อง ก่อนจะปิดประตูเสียงดังสนั่น โดยปกติผมจะทำงาน หรือนอนเล่นอยู่ในห้อง แต่วันนั้นผมรู้สึกหิวน้ำ จึงเดินลงมาจากชั้นบน ตั้งใจจะไปห้องครัว แต่มันต้องผ่านห้องรับแขกก่อน ผมชะงักเท้าที่กำลังจะก้าวเข้าห้องรับแขก เมื่อเห็นว่าใครนั่งอยู่ คนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่เพิ่งด่าผมฉอดๆ ว่าเป็นผู้ชายอ่อนแอเมื่อสองวันก่อน อีกคนเป็นคนที่ชี้ทางสว่างให้แก่ผมในเรื่องของหนิง ลงมาแล้วเหรอ กำลังคิดว่าจะขึ้นไปหาอยู่พอดี นายเอกหันมาเห็นผมเข้า เป็นไงบ้างวะ นรีบอกว่ายังไม่ค่อยดีขึ้นหรอ ผมหันไปมองคนที่รายงานอาการของผมแล้วยักไหล่ ไม่มีอะไรมากหรอก เกือบหายแล้ว แต่อยู่ที่นี่สบายดี ป้าเนียมแกเลี้ยงเสียเคยตัว เลยไม่อยากกลับไปอยู่คนเดียว นรีลุกขึ้น คุณเอกคะ นรีจะไปหาน้ำมาให้คุณดื่มนะคะ มาตั้งนานแล้ว มัวแต่นั่งคุยเสียเพลิน ผมขอด้วยนะ อยากได้น้ำส้มสักแก้ว ผมถือโอกาสสั่ง นรีชะงัก เธอหันมาหาผม คงอยากจะตะโกนด่าผมด้วยถ้อยคำแรงๆสักคำ แต่ไม่กล้าทำต่อหน้าแขก เอกพัฒน์มาเยี่ยมผม และตั้งใจมาหานุภาพด้วย แต่นุภาพมีงานยุ่งมากวันนี้ ยังไม่กลับจากทำงาน ผมจึงนั่งคุยกับเขาไปเรื่อยๆ ป้าเนียมที่แสนใจดี ยกเบียร์มาเสิร์ฟพร้อมกับแกล้มรองท้อง ส่วนนรี หายไปห้องของหลานตั้งแต่ยกน้ำมาให้ผมกับเพื่อนตอนแรกแล้ว ผมสังเกตว่า หลังจากเอกพัฒน์รู้ว่านรีไม่ได้เป็นอะไรกับผม นอกจากเป็นน้องสาวเจ้านุ เขาถามถึงเธอหลายครั้ง บางคำถามเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะถาม ไม่น่าเชื่อว่า ผู้หญิงแบบนรี เป็นอย่างที่เพื่อนผมชอบ เพื่อนผมออกจะเป็นหนุ่มสำอาง น่าจะชอบผู้หญิงสวยๆ แต่งตัวนำสมัยหน่อย ไม่ใช่ผู้หญิงที่แต่งตัวเซอร์ๆ อย่างผู้หญิงคนนั้น สนใจเขาหรือไง ถามจริง ผมอดรำคาญไม่ได้ จึงถามไปตรงๆ ไม่คิดว่านายเอกจะตอบมาตรงๆด้วยการพยักหน้า ชอบ ดูมั่นใจในตัวเองดี นี่ถ้าแต่งตัวหญิงๆอีกนิด แต่งหน้าอีกหน่อย รับรองเป็นนางแบบได้สบาย นรีเนี่ยนะ ผมหัวเราะเยาะเพื่อนอยู่ในใจ ผู้หญิงห้าวๆแบบนั้นน่ะหรอ เป็นนางแบบ ไม่มีทาง เพื่อนผมถ้าจะเป็นอย่างสุภาษิตที่ว่า ความรักทำให้คนตาบอดเสียแล้ว ยังไม่นอนอีกหรอคี เสียงทักจากข้างหลัง ทำให้ผมเงยหน้าจากเครื่องคอมพิวเตอร์ นายนุภาพเดินถือขวดนมเปล่าออกมาจากห้องนอน ผมเผ้ายุ่งเหยิงเหมือนคนเพิ่งตื่น ยังไม่ง่วง ผมตอบ มีงานค้างอยู่อีกนิดหน่อยด้วย อยากจะทำให้เสร็จ นุภาพส่ายหน้า นั่งลงตรงเก้าอี้ตรงข้ามกับผม อย่าทรมานตัวเองนักเลยนะคี ฉันเห็นนายทำงานดึกๆมาเป็นอาทิตย์แล้ว แล้วอย่างนี้กระดูกของนายมันจะประสานกันได้ยังไง ฉันไม่ได้เร่งงานนายไม่ใช่หรอ ที่เอางานมาให้ทำ เพราะไม่อยากให้อยู่เฉยๆ ไม่ได้ให้ทำหามรุ่งหามค่ำแบบนี้ อยากจะทำงานให้มันลืมๆอะไรไปเสียบ้าง นุภาพถอนหายใจ ตบบ่าข้างที่ไม่ได้บาดเจ็บของผม ไอ้บ้าเอ้ย เก่งได้สารพัด มาแพ้เอากับผู้หญิงตัวนิดเดียว ที่ไม่มีคุณค่าให้เองต้องคิดถึงเลยด้วยซ้ำ ให้ตายเถอะ คำพูดของนุภาพ เหมือนกับที่น้องสาวของเขาตะโกนใส่หน้าผมเข้าโดยบังเอิญ จริงอย่างที่เขาว่า ชีวิตของผมผ่านอะไรมามากมาย แต่กับผู้หญิงคนเดียว ทำไมผมถึงได้ทุรนทุรายไม่เลิกก็ไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะคุณหนิงเป็นความหวังเดียวของผม ที่จะสร้างครอบครัว ที่ผมไม่เคยมีให้มีขึ้นมาเหมือนคนอื่นเขา ผมได้ลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมี เพื่อการสร้างครอบครัวครั้งนี้ แล้วมันก็มาพังทลายเอาต่อหน้าต่อตา ผมเคยแอบอิจฉานายนุภาพ ผู้ชายที่เพียบพร้อมไปด้วยความสำเร็จ มีกิจการเป็นของตัวเอง มีเมีย มีลูก มีครอบครัวที่น่ารัก ผมฝันว่าสักวันชีวิตอันระหกระเหินของผมจะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างนั้นบ้าง แต่มันคงไม่มีวันนั้นแล้ว นรีพูดค่ะ เสียงปลายสายบอกว่าคนรับสายยังไม่ตื่นดีนัก ผมเองนะ นรีเงียบไปพักหนึ่งจึงตอบกลับมา มีอะไร โทรมาตั้งแต่หกโมงเช้า ไม่รู้หรือไงว่าเป็นเวลานอน ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยพูดจาดีๆกับผม แต่ผมกลับรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่จริงใจกับผมคนหนึ่ง เหมือนเหมือนกับพี่ชายของเธอ ผมหัวเราะกับอารมณ์โกรธของเธอ โรคจิตหรือไง โทรมาแล้วไม่พูด เอาแต่หัวเราะ ผมมีเรื่องจะรบกวนคุณนิดหน่อย อะไร เสียงถามห้วนจัด ถ้านายเอกพัฒน์มาได้ยินนรีพูดกับผมแบบนี้ เขายังจะสนใจเธออยู่หรือเปล่านะ เมื่อวานช่างทำบ้านโทรมาหาผม บอกว่าบ้านใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ผมไปตรวจดู แต่ตอนนี้ผมยังขับรถไม่ได้ ฉันไม่ใช่คนขับรถของใครนะ เสียงตามสายยังคงรักษาระดับความขุ่นมัวไว้ไม่หาย แล้วจะไปดูวันไหนล่ะ วันนี้ได้ไหม ผมยิ้มกับโทรศัพท์ ผู้หญิงคนนี้เป็นประเภทปากร้ายใจดีอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆ ฉันมีงานต้องไปราชบุรี กี่โมง แวะไปบ้านผมก่อนได้ไหม แล้วเราค่อยไปราชบุรีกัน เรา ผมกำลังเบื่อกรุงเทพอยู่พอดี ขอติดรถไปราชบุรีด้วยคนได้ไหม เอาอย่างนี้แล้วกัน เรานัดช่างที่บ้านผมสักแปดโมงครึ่งหรือเก้าโมง เสร็จแล้วไปราชบุรีน่าจะถึงก่อนเที่ยง แล้วเราค่อยหาข้าวกลางวันกินแถวนั้น ตกลงตามนี้ ผมไปอาบน้ำนะ เดี๋ยวเจอกัน ผมร่ายยาวก่อนวางหูโทรศัพท์ ได้ยินเสียงตะโกนต่อว่าอะไรสักอย่างทางโทรศัพท์ แต่ไม่สนใจ อาบน้ำแต่งตัวรอนรีมารับ ตอนนี้หมอให้ผมเอาสายคล้องแขนออกแล้ว แต่ยังไม่ให้ทำงานหนักมาก ผมเองอยากจะไปทำงาน แต่นายนุให้พักอีกจนถึงวันจันทร์ อีกตั้งสี่วัน ผมเบื่อที่จะนั่งนั่งนอนนอนอยู่ในบ้านนายนุเต็มที พอช่างที่ตกแต่งบ้านของผมโทรมา ผมจึงหาเรื่องออกจากบ้านทันที หลังจากสำรวจความเรียบร้อยของงาน นรีพบว่าท่อระบายน้ำของบ้านยังมีปัญหา ระบบกลอนประตูผิดสเปคที่เธอเขียนแบบไว้ และการติดตั้งเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in บางตัวยังไม่เรียบร้อย เธอสั่งให้ช่างแก้ไขให้ใหม่ และเธอจะมาตรวจสอบมันอีกครั้ง ช่างรับเหมาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ อะไรง่ายได้ก็ทำไว้ก่อน เผื่อเจ้าของบ้านไม่รู้ เธอบอกผม หลังจากที่เราขับรถออกมาจากบ้าน ถ้าไม่ละเอียดรอบคอบ คุณอาจจะต้องมารื้อทำกันใหม่ เสียเงินสองสามรอบ ขอบคุณนะ ถ้าไม่ได้คุณคงยุ่งเหมือนกัน คนขับรถหันมาหาผมแล้วหัวเราะ ยักไหล่อย่างยียวน มันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วค่ะ โดยปกติบริษัทที่ออกแบบภายในให้ จะต้องดูแลเรื่องการตกแต่งจนจบรายการ ประโยคยาวๆนั่น สรุปได้ว่า ผมไม่ได้มีอะไรพิเศษจากคนอื่น ว่าแต่จะไปราชบุรีจริงๆหรอ คุณหายดีแล้วหรือไง ถ้าจะกลับบ้าน ฉันแวะไปส่งให้ก่อนก็ได้ เอาไหม ยังไม่หายดีหรอก แต่กลัวว่านั่งๆนอนๆอยู่กับบ้านต่อไป จะมีคนไปตะโกนใส่หน้าว่าอ่อนแออีก เลยหาเรื่องออกมาทำอะไรอะไรเสียบ้าง คนขับรถหันมามองผม อ้อ งั้นหรอ แสดงว่าด่าแล้วได้ผล คิดอยู่เหมือนกันว่าจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่า สงสัยจะโดนว่ากระทบอีกแล้วเรา ผมคิดในใจ